สวีดับและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุผู้สุคนเนาะครับผม ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม วันนี้บ่าวอุบลเลิกงานมากครับผมฝนตกนิดหน่อยครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งร้านมือสองเนาะครับผมพี่น้อง ครับมาเชิญมาชมเมืองเด้อครับว่า ร้านมือสองอยู่เมืองÖstersundบ่าวอุบลอยู่นี่เป็นแนวใดครับพี่น้อง เชิญเลยครับผม มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวอุบล คนไกลบ้านสวีเดนสิพามาเบิ่งร้านมือสองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมมีแต่ของถูกๆครับผม นี่แหละครับเมืองนอกก็มีร้านมือสองนำเพิ่นเด้อครับสิพามาเบิ่งครับผม มีเบิดซุแนวส่วนมากเพิ่นก็สิเอาชุดลูกชุดหยังมาขายนี่แหละครับ ชุดลูกเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิมาขายครับผม อันนี้สิเป็นชุดหิมะเล็กน้อย นี่ครับราคาก็สิสี่ร้อยโครนครับนี่แต่ซื้อใหม่เป็นพันหมดเลยครับนี่พี่น้องจังซี่ นี่แหละครับ ขวดนมก็สินี่แหละครับมีเบิดซุแนว ครับผม โคมปอกโคมไฟก็มีครับผม นี่เด้อครับพี่น้อง หมวกกันน็อกกันนอกก็มีครับอันนี้แนวนั่ง แนวนั่ง คือจังเพิ่นขี่รถยนต์เนาะครับเนาะก็สิเด็กน้อย บ่เกินห้าปี ก็สินั่งจังซี่ล่ะครับมีแนวนั่งรองพร้อม ครับผม มีหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องพอบุญพาเบิ่งครับผมนี่ครับ มีเป็นล็อกด้วยครับนี่ เป็นล็อกครับผม นี่รองเท้ารองเท้าก็มีครับผม นี่ครับอันบ่าวบนไม่เบิ่ง รองเท้าราคาสองร้อย Adidas นี่ครับของมือสองเด้อครับพี่น้อง สองร้อยยี่สิบห้าคนครับผมนี่ครับ Adidas อย่างงามเลยครับนี่ อันนี้ก็สิเป็น รองเท้านี่ครับ พี่น้องอันนี้ Reebok ครับผม อันนี้ Reebok ก็สิร้อยห้าสิบครับผมพี่น้อง ส่วนมากบ่าวอุบลคนไกลบ้านก็สิมาซื้อจังซี่แหละครับไปใส่ เพราะว่า ซื้อของใหม่ใส่มันแพงครับผมอยู่นี่ ผมก็สิมาซื้อของมือสองนี่แหละครับใส่ครับผม นี่เบิดครับนี่กระทอกกระถางก็มีเด้ครับพี่น้อง กระถางนี่ก็สองร้อยยี่สิบบาท มันสิขายอันนี้นำเบอร์เพิ่นครับผม นี่ อันนี้ก็สิมี นี่ครับมีสุดแนวสุดอย่างครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง พุ่นอันนี้ก็มีครับกระทงกระทะครับผมนี่กระทะหม้อ อันนี้ก็สิยี่สิบโคนได้พี่น้องนี่เพิ่นบอกเพิ่นซื้อใหม่ก็สิ ร้อยสองร้อยนี่แหละครับอันนี้ยี่สิบโคน อันนี้ก็สิกระทะนี่ก็สิสามสิบครับพี่น้อง นี่บ่าวอุบลพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับของมือสอง ที่ประเทศสวีเดนครับผม นี่ครับ อันนี้ก็สิสามสิบครับสแตนเลสครับอย่างดีเลยพี่น้อง นะครับ ติดไว้สามสิบโคนครับผม นี่ครับพี่น้องนี่สุดแนว บ่าวอุบลก็มาพักผ้ามากยังสิล่ะครับมัน ของถือดีครับพี่น้องอันนี้ยี่สิบโคนครับผม กระถางครับผม นี่เด้อครับบ่าวอุบลพามาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโซนกาแฟเพิ่นครับ เนี่ยน่ะเพิ่นย่างเมื่อยเพิ่นก็สิมานั่ง กินกาแฟกาแฟกันอยู่นี่แหละครับมีกาแฟขายมีขนมขนมคุกกี้กินครับผม อันนี้ก็สิเป็นโซนอันนี้ก็สิเป็นของใหม่เด้อครับนี่แต่เพิ่นสิขายลดราคาครับผม บ่าวอุบลพาไปเบิ่งรองเท้าแลนรองเท้าหยังนี่ครับ อันนี้ก็บ่แม่นของมือสองนะครับอันนี้ของใหม่เลยครับ แต่ราคาก็สิถูกครับผม นี่บ่าวอุบลพาเบิ่งของถูกๆครับผม คือจังรองเท้าส่วนมากอยู่สวีเดนนี่คันติดป้ายแดงๆสิจะเป็นของลดราคาครับผมอันนี้ก็สิใหม่เลยครับ นี่เด้อครับนี่ สามร้อยครับผม นี่ครับราคาใหม่ก็สิพันสองผมได้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อครับนี่ ราคาใหม่นี่ผมเพิ่นเลยนี่พันสองแต่บัดนี้เพิ่นขายอันห้าร้อยเก้าสิบเก้าว่าซั่นเพิ่นบ่ขายเพิ่นติดแดงอีก ติดแดงอีกก็สิเหลืออยู่ นี่แหละครับสามร้อยครับผม คู่ละสามร้อยครับพี่น้องนี่เด้ นี่แหละครับราคาอีหลีกับพันสองด้วยครับนี่มีแต่ของใหม่เลยครับนี่แกะกล่องครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นรองเท้าแลนเนาะครับเนาะ รองเท้าแลนยี่ห้อเพิ่นนี่เด้ครับยี่ห้อ นี่แหละครับ ราคา ราคาแท้ก็สิพันสองครับผมนี่ พันสองไม่ขายห้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่ขายขายสามร้อยครับพี่น้อง นี่เด้อครับ นี่ ซุปนี่ครับ ยี่ห้อเพิ่น รองเท้าแลนอย่างดีครับผมพี่น้อง บ่าวอุบลพามาเที่ยวมาส้มด้วยครับผม บ่าวอุบลก็มาซื้ออยู่นี่แหละครับไปแลน คันซื้อใหม่ก็สิพันสองนะครับเนาะอันนี้ก็ อันนี้ของใหม่เลยครับนี่บ่เป็นของมือสองครับผม ก็สิมีเบิดครับอันรองเท้าบูทเด็กน้อยก็มีครับนี่ นี่มีเบิดครับผม อันนี้ก็สิเป็น เสื้อผ้าครับ ตัวละสองหาครับผมสองหาโคนเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับรองเท้ามีเบิดครับนี่ อันนี้เป็นรองเท้าใหม่เบิดครับพี่น้องบ่เป็นของมือสองครับตัวนี้ รองเท้าแลนเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับ คือสิคู่ละสามร้อยเบิดล่ะครับนี่ นี่พี่น้อง คู่ละสามร้อยหมดทุกคู่เลยนี่แหละครับ นี่แต่นี่แหละครับงามเด้อครับพี่น้อง ราคาพันกว่าเพิ่นขายสามร้อยนึงว่าซั่น นี่พี่น้อง รองเท้าแลนโดยเฉพาะ เนาะครับผม นี่ได้อันก็จะเป็นเสื้อกีฬาครับพี่น้อง พามาเบิ่งโซนนี่เสื้อกีฬาครับ ตัวละร้อยครับพี่น้องมึงดีละ อันนี้ก็สิตัวละห้าสิบสิบโคนครับผมนี่ ห้าสิบโคน มีแต่งามเด้พี่น้องนี่ เบิ่งราคา ตั้งแต่กี้เพิ่นก็สิสามร้อยพู้นแล้วครับนี่สามร้อยบ่ขายขายตัวละเจ็ดสิบห้าครับนี่มันเป็นติดป้ายแดงนี่แสดงว่าลดราคาครับ เบิ่งราคาแท้มันสิจักบาทเนาะครับนี่ นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นของใหม่เบิดครับนี่มอนของมือสองครับผมเสื้อกันหนอกกันหนาว เด้พี่น้อง พี่น้องผู้ใดถึงผ่านมาเมืองÖstersundนี่สิ มาซื้อของมือสองคุณภาพดีถูกๆจังซี่ เดี๋ยวบ่าวอุบลสิ ฝากที่อยู่ฝากลิงก์มาให้เด้อครับนี่เห็นบ่อันนี้ร้อยห้าสิบนึงเด้อครับนี่ นี่ ปกติเป็นพันเพิ่นเด้อครับเพิ่นซื้อในห้างเพิ่นนี่ อันนี้ของใหม่ครับผม บ่าวอุบลสิฝากซื้อร้านฝากที่อยู่ไว้เด้อครับผู้ใดที่ เพิ่นอยู่เมืองบ่ได้อยู่เมืองÖstersundเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิบ่รู้จักมาแต่เมืองอื่นมา นี่บ่าวอุบลก็สิฝาก อันนี้ไว้ให้เบิ่งครับผมว่า ว่าอยู่หม้องใดร้านอยู่หม้องใดนะครับจังซี่นี่แหละครับ บ่าวอุบลมาถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่เด้อครับโซนกาแฟเพิ่น นี่ครับผมนี่ โซนนั่งกินกาแฟกาแฟยามย่างมาเมื่อยๆเนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวอุบลสิพาไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นโซฟาครับผม หนึ่งพันสองร้อยครับผมตัวนี้ โซฟาอย่างดีเลยนะครับพี่น้อง พันสองครับผม อันนี้ตู้บ่ ตู้อันนี้ก็สิแปดร้อยครับพี่น้อง นี่แปดร้อย โต๊ะเก้าอี้มีเบิดนี่แหละครับของมือสองอันนี้ก็สิของใหม่ละมั้งผมว่านี่ แล้วก็จะมีขายรวมๆกันไปละครับพี่น้อง อันนี้ก็สิหัวเตียงบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับโซฟาก็มี อันนี้ก็สิเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะครับผม นี่อันนี้จะเป็นโซนแบบของใส่ในครัวเรือนครับพี่น้องเบิ่ง บ่าวบวนพามาเบิ่งครับผม ของถูกๆครับมีแต่คุณภาพดีๆครับพี่น้อง ราคาถูก ของใช้ในครัวเรือนอันก็สิเป็นครีมเป็นหยังของสร้างเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิครีมนี่ก็สิตัวละสามสิบพี่น้องนี่ นี่ครับตัวละสามสิบโคนนี่ นี่แหละครับผมสามสิบโคน จะมีหลายแนวหลายอย่างครับผมแนวแบบอันนี้สิตาสั่งนี่พี่น้อง ตาสั่งนี่สิร้อยหนึ่งครับนี่ หนึ่งร้อยโคนตัวนี้ครับผม นี่เด้พี่น้องของของมือสอง สภาพเยี่ยมนะครับผม นี่ครับไม่เบิ่งครับผม ของแปลกๆเนาะครับเนาะที่บ้านเฮาก็สิมีคือกันบ่ครับหรือจั่งใดก็สิ ก็คล้ายๆกันเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นตาฮักเด้อนี่อันนี้ก็สี่สิบครับผม เป็น ของใส่ครับผม นี่เด้พี่น้องเอามาสู่เบิ่งครับผมนี่บ่าวอุบลมาให้เบิ่ง นี่แหละครับ นี่ นี่ก็สิเป็น หม้อเนาะครับเนาะ อันนี้สิเป็นเตาครับผม เตานี่ก็สี่ร้อยห้าสิบครับพี่น้องนี่ เตาสำหรับทอดปิ้งเนาะได้เบิดทุกแนวครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศร้านมือสอง ถ้วยจานก็มีครับ นี่ มีทุกอย่าง นี่ครับ นี่ด้วยครับ นี่เป็นหม้อครับ ราคาก็สิสามสิบครับตัวนี้ สามสิบโคนครับผม นี่แหละครับ ของมือสองเนาะครับเนาะอยู่ ที่ใกล้เบ้าบนที่งานนี่แหละครับ เบิ่งแก้วงามๆก็มีครับผม พอดีเลิกงานมาถ่าเมียพอดีครับเลยมาย่างเลาะเบิ่งถ่าเมียครับผม นี่เด้อครับแก้วไวน์ งามๆก็สิหกครับผมหกสิบโคนบ่ครับหกสิบโคนบนใบเดียวเด้อครับสามใบครับผมนี่ที่เขาเขียนไว้นี่ สามใบ หกสิบโคนครับผม นี่แหละครับผม แก้วอันนี้ก็แก้วเป็นตาหักตัวนะอันนี้สิบสองใบเด้อครับนี่พี่น้อง สิบ สิบสองใบนี่ครับสิบสองใบหนึ่งร้อยครับผมนี่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็สิใบละสิบครับพี่น้องนี่ แก้วยังเพิ่นนอนนี่เป็นแบบมีกระดิ่งพร้อมพี่น้องเอ้ย ครับผม อันนี้แก้วใส่เบียร์ครับพี่น้อง ใบละสิบครับผม ใบละสิบ โคนครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งโอ้พัดลมหน่อยก็มีเด้พี่น้อง พัดลมหน่อยจักบาทน้อนี่ อันนี้ติดเบิดนะครับนี่เขาเจ้า เบิ่งซ่อมมาแล้วครับอันนี้ก็สิเก้าสิบครับผมพี่น้อง พัดลมหน่อยเก้าสิบ เก้าสิบโคนครับผม ตะเกียงอลาดินก็มีเด้พี่น้องสามสิบครับผม อันนี้ตะเกียงอลาดิน นี่ครับเอาไปใส่ซ่าใส่หยังบ่ครับนี่นี่ครับสามสิบโคนงามบ่พี่น้อง นี่แหละครับ สามสิบโคนก็มี เนาะครับผมนี่แหละครับของแต่งบ้านก็มีครับผม โคมไฟโคมไฟพี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับของเมืองนอกบ่าวอุบลมาให้เบิ่งสวยๆงามๆกัน นี่แหละครับ ผู้ใดแวะเวียนมาผ่านทางÖstersundสิมาเบิ่งร้านนี่ก็เดี๋ยวบ่าวอุบลสิ ฝากซื้อร้านไว้เด้อครับ มาอยู่หม้องนี้ก็แวะมาเบิ่งมาชมได้ครับผม นี่ครับผมอันนี้ชุดเครื่องแก้วครับผม มีหลายอย่างครับ พี่น้อง ครับผม นี่ ราคาแปดร้อยครับผมคันนี้ แปดร้อยโคนเนาะครับพี่น้อง คันนี้ก็สิ แปดร้อยคือกันครับพี่น้องนี่แปดร้อยเนาะครับผมนี่เห็นบ่จักรยาน ร้านมือสอง แปดร้อยคือกันครับพี่น้องนี่สามคันนี่แปดร้อยเบิดครับผม ร้านมือสองประเทศสวีเดนครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรถหนูเล็กน้อยครับ อันนี้ก็สิใส่ลูกไปอันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับคันนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องนี่สี่ร้อยห้าสิบครับคันนี้จะซื้อใหม่เป็นพันเป็นโอ้หลายพันเด้อครับนี่ มอนเจ็ดแปดพันเพิ่นบ่ครับคันซื้อใหม่ เพราะบ่าววนเคยซื้ออยู่ก็บ่ได้ซื้อใหม่ดอกครับก็ซื้อของมือสองนี่แหละครับ ซื้อใหม่ก็แพงเนาะครับเนาะ เสียดายเงินครับบ่าวบนก็บ่ค่อยมีเงินปานใดครับ คันนี้เก้าร้อยครับพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งพี่น้องนี่แหละครับ นี่แหละครับของมือสองรถเล็กน้อยเพิ่นก็มาขายครับผม คันนี้ก็พันสี่พี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่มันเจ็ดแปดพันบ่ครับ นี่เด้ครับจักรยาน นี่เบิดซุแนวพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ เบาอ่อนก็มามักย่างเลาะเบิ่งนี่แหละครับของถูกๆแนว ของถูกใส่เนาะครับเนาะสิซื้อใหม่ก็แพงครับอันนี้สกีครับผม สกีก็สิ ห้าสิบครับตอนนี้ห้าสิบโคน นี่แหละครับ อันนี้ก็แนวเล่นหิมะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ ให้ลูกน้อยเล่นเนาะครับเนาะสองร้อยครับตัวนี้ ก็จะเป็นสกอกสกีไปซะแล้วครับนี่ นี่เด้อครับ นี่ ครับพี่น้องนี่ ลูกเพิ่นก็มาเบิ่งของนะครับเนาะนี่ชุดนี้ก็มีเด้พี่น้องนี่ พูด นี่เตารีดก็มีพี่น้องสิให้เบิ่งเตารีดครับเตารีดโบราณก็มีครับผมนี่ครับ บ่ได้ใส่ไฟเด้พี่น้องนี่ทับเอารถครับนี่ นี่เด้ ตัวสิก็ทับเลยครับผม จักบาทเนาะสิให้เบิ่งราคา หกสิบครับพี่น้องนี่ หกสิบโครน นี่ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องทองแดงครับผม พี่น้องนี่ทองแดงเป็นล็อกไปเลย นี่นะครับ อันนี้ก็สิสิบโคนครับนี่เฮ็ดเอานะเป็นตาหักเอาต่อไอแตะนี่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ คันปิดล็อกก็สิเพิ่นให้เช่าตัวพี่น้อง บ่าวอุบลสิเว้าสู่ฟังบ่าวอุบลก็เคยมาขายกันครับ แต่ก่อนก็เอาเสื้อผ้าลูกเสื้อผ้านี่มาขายแหละครับ อันนี้คือจังว่าตั้งสิเป็นล็อกหนึ่งเนาะครับเนาะตู้หนึ่งนี่เพิ่นสิให้เช่าอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ละสามร้อยกว่านี่แหละครับ แต่ตอนบ่าวอุบลมาขายนี่ก็สิอาทิตย์ละสามร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับแต่ซุมื้อนี้บ่ได้มาขายดนหรอกครับก็สิอาทิตย์ละสิสามร้อยกว่านี่ละผมว่า ก็สิบ่บ่แพงหรอกครับอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิซุเฮาเอาของมาไว้นี่เป็นเสื้อผ้าหน้าแพงจังซี้ เพิ่นก็สิมีหมายเลขเนาะครับเนาะอยู่จั่งซี้ เพิ่นก็สิขายว่าอาทิตย์นี้ขายได้เท่าใด เครื่องของในตู้เฮานี่ขายได้ พันหนึ่งจั่งซี้เพิ่นก็จะหักเอาครับสามร้อยสี่สิบครับคือบ่าวอุบลเอามาขายแต่ก่อนเอาเสื้อผ้าลูกที่ว่ามันตัวน้อยตัวหยังลูกใส่บ่ได้แล้วเนาะครับสภาพดีๆแหน่จั่งซี้ก็สิ เอามาขายให้เพิ่นครับผม เพิ่นก็จะหักเอาอาทิตย์ละสามร้อยสี่สิบแล้วนอกจากนั้นเพิ่นก็สิเป็นเงินโอนเข้าบัญชีเราเลยครับ ตู้นี่ก็มีเด้อครับนี่ สองร้อยครับผม อันนี้ก็สิเป็นรองเท้าใส่กับสกีเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะครับผม นี่แหละครับบ่ครับ ครับผมพี่น้องร้านมือสองก็สิข้าวของเพิ่นก็งามๆสวยๆก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่มาชมเบิ่งคลิปบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนครับผม เดี๋ยวถ้ามีหยังดีๆน่าชม ในต่างแดน บ่าวอุบลก็สิไลฟ์ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะของสวยๆงามๆในต่างแดนครับบางเทื่อก็สิ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาให้เป็นกำลังใจบ่าวอุบลคนไกลบ้านครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆเด้อครับผมพบแต่ความสุขเด้อครับความเจริญเด้อครับผมพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม จั่งใดก็สวัสดีครับ